ชีวิตดีหรือดับอยู่ที่ 9 การตัดสินใจนี้ ในชีวิตของเราหลายคนเชื่อว่า โชคชะตาเป็นสิ่งที่กำหนดอนาคตของเรา แล้วเราเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ต้องทำตามบทบาทที่ถูกเขียนไว้ให้แล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตา แต่ถูกกำหนดโดยการตัดสินใจของคุณเองในแต่ละวัน ทุกๆวันที่คุณตื่นขึ้นมา คุณกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่จะลงมือทำหรือจะผัดวันประกันพรุ่ง การตัดสินใจที่จะให้อภัย หรือจะเก็บความแค้นไว้ในใจ การตัดสินใจเหล่านี้ต่างหากที่กำหนดว่าชีวิตของคุณจะเป็นชีวิตดีหรือชีวิตดับ คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึง 9 การตัดสินใจที่ทรงพลังที่สุด ที่หากคุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แต่หากคุณตัดสินใจผิดพลาด ชีวิตของคุณก็จะค่อยๆ มอดดับลงอย่างช้าๆ 1. ตัดสินใจที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง นี่คือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เป็นเหมือนการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของชีวิตของคุณอย่างแท้จริง ชีวิตดับ คุณเลือกที่จะเป็นเหยื่อของสถานการณ์ คุณเชื่อว่าความล้มเหลวทั้งหมดเป็นความผิดของคนอื่น โทษเจ้านายที่ไม่ได้ให้โอกาส โทษพ่อแม่ที่ไม่ได้สนับสนุน หรือโทษโชคชะตาที่เล่นตลกกับคุณ การทำเช่นนี้ทำให้คุณต้องอยู่ในวงจรแห่งความทุกข์ที่ไม่มีวันจบสิ้น เพราะคุณกำลังสละอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้แก่คนอื่น ชีวิตดี คุณเลือกที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง คุณยอมรับว่าทุกการกระทำของคุณสร้างชีวิตของคุณขึ้นมา คุณมองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และเมื่อคุณยอมรับความรับผิดชอบในชีวิตของคุณแล้ว คุณจะตระหนักว่าคุณมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และคุณจะสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้อย่างเต็มที่ 2. ตัดสินใจที่จะอยู่กับความจริง ความจริงเป็นเรื่องที่เจ็บปวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความจริงนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะอยู่กับความจริง เป็นเหมือนการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง ชีวิตดับ คุณเลือกที่จะหลีกเลี่ยงความจริงที่เจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นความจริงที่ว่าคุณไม่เก่งพอ หรือว่าความจริงที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังมีปัญหา คุณอยู่กับความเชื่อผิดๆที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจในระยะสั้น แต่ในระยะยาวแล้ว คุณจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดมากขึ้นไปอีก ชีวิตดี คุณเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่แสนขมขื่น คุณยอมรับว่าความจริงเป็นรากฐานของการเติบโต คุณมองเห็นโลกตามที่เป็นจริง ไม่ใช่ตามที่อยากให้เป็น และเมื่อคุณได้อยู่กับความจริงแล้ว คุณจะสามารถตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้น เพราะคุณไม่ได้อยู่กับจินตนาการอีกต่อไป 3. ตัดสินใจที่จะให้คุณค่ากับเวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา แต่หลายคนกลับใช้มันไปอย่างเปล่าประโยชน์ การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะให้คุณค่ากับเวลา เป็นเหมือนการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ชีวิตดับ คุณใช้เวลาไปกับการผัดวันประกันพรุ่ง การบ่น และการทำในสิ่งที่ไม่สำคัญ เพราะคุณเชื่อว่าคุณมีเวลาเหลือเฟือ และคุณสามารถทำมันได้ในวันพรุ่งนี้ การทำเช่นนี้ทำให้คุณต้องอยู่ในวงจรแห่งความเสียดายที่ไม่มีวันจบสิ้น ชีวิตดี คุณใช้เวลาไปกับการเรียนรู้ การเติบโต และการสร้างสิ่งที่มีคุณค่า คุณตระหนักว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่หมดไป และทุกวินาทีในชีวิตของคุณมีค่า คุณใช้ชีวิตทุกวันราวกับว่ามันคือวันสุดท้าย และคุณจะพบว่าเมื่อคุณได้ให้คุณค่ากับเวลาแล้ว ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความหมายมากขึ้น 4. ตัดสินใจที่จะลงทุนในตัวเอง การลงทุนในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะสามารถทำได้เพื่ออนาคตของคุณ แต่หลายคนกลับมองข้ามมันไป การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะลงทุนในตัวเอง เป็นเหมือนการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ชีวิตดับ คุณใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋าหรือแกดเจ็ตใหม่ๆ และไม่สนใจที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะคุณเชื่อว่าคุณรู้ทุกอย่างแล้ว การทำเช่นนี้ทำให้คุณต้องอยู่ในวงจรแห่งความล้าหลังและไม่มีการเติบโต ชีวิตดี คุณใช้เงินไปกับการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะและสุขภาพของคุณ คุณเชื่อว่าการลงทุนในตัวเองคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด และเมื่อคุณได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าโอกาสและความสำเร็จในชีวิตของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
5. ตัดสินใจที่จะเลือกความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มีผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างมาก การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะเลือกความสัมพันธ์ที่ดี เป็นเหมือนการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะสร้างชีวิตที่มีความสุข ชีวิตดับ คุณเลือกที่จะอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ไม่ว่าจะเป็นการถูกดูถูก การถูกควบคุม หรือการถูกทำร้าย คุณไม่กล้าที่จะเดินออกไป เพราะกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว คุณยอมทนทุกข์เพื่อที่จะได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ชีวิตดี คุณเลือกที่จะอยู่กับคนที่ส่งเสริมและสนับสนุนคุณ คุณเชื่อว่าการอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ดีกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายคุณ และเมื่อคุณได้เลือกที่จะอยู่กับคนที่รัก และยอมรับในตัวคุณแล้ว ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข และอิสรภาพอย่างแท้จริง 6. ตัดสินใจที่จะล้มเหลว ความกลัวความล้มเหลว เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนไม่สามารถเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ ได้เลย การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะล้มเหลว เป็นเหมือนการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะเติบโต ชีวิตดับ คุณเลือกที่จะไม่ลงมือทำสิ่งใหม่ ๆ เพราะกลัวความล้มเหลว คุณอยากที่จะอยู่ใน safe zone ตลอดเวลา การทำเช่นนี้ทำให้คุณต้องอยู่ในวงจรแห่งความเสียดายที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะคุณไม่มีวันได้รู้เลยว่า คุณจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ชีวิตดี คุณเลือกที่จะลงมือทำและยอมรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ คุณเชื่อว่าความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด และเมื่อคุณล้มลง จงลุกขึ้นยืนและเรียนรู้จากมัน เพราะความผิดพลาดในวันนี้คือความสำเร็จในวันหน้า 7. ตัดสินใจที่จะให้อภัย การเก็บความแค้นและความโกรธไว้ในใจ เป็นเหมือนการที่คุณกำลังดื่มยาพิษช้าๆ การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะให้อภัย เป็นเหมือนการที่คุณได้ปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ ชีวิตดับ คุณเลือกที่จะเก็บความแค้นและความโกรธไว้ในใจ คุณเชื่อว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ และทำให้คุณดูเป็นคนอ่อนแอ การทำเช่นนี้ทำให้คุณต้องอยู่ในวงจรแห่งความทุกข์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และทำลายชีวิตของคุณอย่างเงียบๆ ชีวิตดี คุณเลือกที่จะให้อภัยทั้งตัวเองและคนอื่น คุณเชื่อว่าการให้อภัยคือการที่คุณได้ปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ และเมื่อคุณได้ให้อภัยแล้ว คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสงบสุขมากขึ้น 8. ตัดสินใจที่จะสื่อสารความรู้สึก ในความสัมพันธ์หลายคนเลือกที่จะไม่พูดความจริง เพราะกลัวการปะทะ หรือกลัวที่จะทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะสื่อสารความรู้สึก เป็นเหมือนการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ชีวิตดับ คุณเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในใจ คุณกลัวการปะทะ และไม่กล้าที่จะพูดความจริง การทำเช่นนี้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความไม่พอใจที่สะสมอยู่ภายใน ซึ่งเมื่อถึงจุดๆหนึ่ง มันจะระเบิดออกมา และทำลายความสัมพันธ์ของคุณ ชีวิตดี คุณเลือกที่จะสื่อสารความรู้สึกและความต้องการของคุณอย่างซื่อสัตย์ คุณเชื่อว่าการสื่อสารที่ดีสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง และเมื่อคุณสามารถพูดความจริงได้แล้ว คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน 9. ตัดสินใจที่จะเริ่มใหม่ ความล้มเหลวในอดีตอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง แต่การที่คุณได้ตัดสินใจที่จะเริ่มใหม่ เป็นเหมือนการที่คุณได้ตัดสินใจที่จะให้โอกาสตัวเอง ได้สร้างชีวิตที่ดีกว่าที่คุณเคยมีมา ชีวิตดับ คุณจมอยู่กับความล้มเหลวในอดีต คุณกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะกลัวที่จะต้องล้มเหลวอีกครั้ง การทำเช่นนี้ทำให้คุณต้องอยู่ในวงจรแห่งความเสียดายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ชีวิตดี คุณมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ คุณกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม จงจำไว้ว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายถึง การเริ่มต้นจากศูนย์ แต่เป็นการเริ่มต้นจากประสบการณ์ที่คุณได้เรียนรู้มาทั้งหมด บทสรุป ชีวิตของคุณอยู่ในมือคุณ ชีวิตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตา แต่ถูกกำหนดโดยการตัดสินใจของคุณในแต่ละวัน คลิปนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณได้กลับมาทบทวนการตัดสินใจของคุณในชีวิต และเริ่มต้นที่จะตัดสินใจเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการอย่างแท้จริง คุณพร้อมที่จะตัดสินใจเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นแล้วหรือยัง